อ่ะสวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์ ที่ลงไปเมื่อสักครู่นะฮะ ว่ามีพี่เขาเอาแล้วนะครับตะไคร่หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ รูปหล่อนะฮะแล้วก็ต่อเงินต่อทองและอื่นๆนะฮะรวมถึงกระปังหานะครับขอให้พี่ค้าขายดีโชคดีปีใหม่ครับแล้วก็อันนี้ลูกค้าทักมาเมื่อสักครู่นะครับกรุงเทพนะฮะอ่อนนุชนะครับประคำสิบเก้ามงคลกาฝากนะครับหนึ่งเส้นนะฮะเนี่ย เตรียมแพ็คให้นะครับนี่ทั้งหมดวันนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าท่านที่เตรียมไปส่งห้าท่านนะฮะเดี๋ยวขอแพ็คก่อนนะครับลูกค้าโอนมาแล้วได้รับยอดค่าสินค้าเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือประคำนะครับสิบเก้ามงคลกาฝากอีกหนึ่งเส้นนะฮะ แล้วก็ร้อยแปดกาฝากอีกสองเส้นนะครับ ใครอยากมีชีวิตที่ดีโชคดีในปีใหม่นะครับทักได้ครับนะฮะรับประกันทุกเม็ดทุกเส้นนะครับ ทำจากไม้กาฝากจริงไม้มงคลจริงนะครับผม ผมจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์กล้ารับประกันครับผม นะฮะเนี่ยเตรียมแพ็คให้ลูกค้าครับ โอเคขอแพ็คต่อก่อนนะครับ ท่านไหนสนใจชอบไม้มงคลไม้กาฝากอยากโชคดีปีใหม่นะครับผู้คนรักผู้คนเกรงขามรักใคร่เอ็นดูนะครับ ก็ติดต่อทักกันได้ครับ ถ้าเห็นใน YouTube หรือช่องทางอื่นนะฮะก็เพิ่มเพื่อนนะครับจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์นะครับผม ย้ำจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม นะครับนี่ให้เห็นชัดๆนะฮะนี่อีกหนึ่งเส้นไปแล้วนะครับเตรียมแพ็คเนี่ยจะเหลือสิบเก้ามงคลกาฝากเส้นสุดท้ายแล้วก็ร้อยแปดกาฝากนะครับสองเส้นนะฮะท่านไหนชอบสนใจทักกันได้ครับ เบอร์โทรติดต่อย้ำอีกทีศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม นะครับเพราะว่าชุดนี้หมดก็ไม่ได้ทำแล้วฮะเพราะไม่มีไม้ไม้ไม่พอนะครับโอเค แต่ไม้เก้าไม้มงคลเรายังมีอยู่นะครับท่านไหนชอบสนใจทักได้ฮะโอเคเตรียมจัดส่งนะครับ นะครับผม โอเคขอบคุณมากครับขอให้ท่านโชคดีปีใหม่ครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับค้าขายร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรง นะครับผม พรใดอันประเสริฐขอให้เกิดแก่ท่านทุกคนครับ ขอบคุณครับ